มันบ่อยากผิดว่าเขาเปิดโรงเรียน เปิดโรงเรียนไปแล้วก็ ปิดโรงเรียนอีกที่บัดนี้ เขาย่านโควิดจะมันติดเด็กน้อย มันติดเด็กน้อยแล้วมันสิไปว่าไงนี่
นี่ตา เป็นของคั่วที่ขวด ขอบคุณ
พักใส่
ครับ
พักใส่มันขึ้น
มาก็เขาตอน
ฮะ โอ้ยดี
ก็พอแขนคือเรามา เนี่ยอาหารเนี่ยเขาจะ เปิดที่เขา
อันนี้ก็อยู่นี่บ่ได้ครับ
อยู่พี่แล้วก็เข้าหน้าแล้วกัน ตัดหัวตัดหางออกก็แล้วกัน
เป็นพวกอาหารของหวานไปที่หลัง ก่อน โอ้ยจนฝนตกเย็นหลวงพ่อมายากคุณนายเลย
ตกแห้ง
ตกแห้งบ่
บ่แห้งครับเพราะอย่างยากนี่แหละเพราะ
โอ้อยู่นี่มันตกแห้งเถอะเด้
แล้ววันนี้เห็นนั่นถนนเหลี่ยมก็ว่ามัน ไฟรถเขาวัน <laughs> ตาว่าตา
ฝนแห้งอีหลีเด้มันขึ้น
บ่มีฝนหรอกหลวงพ่อ
มันหลูฟ้าหลูมาเลยนะ
นี่วางตี 3 ตี 4นี่พ่อลิ้น
โอ้ย กุฏิเปียกเบิด ล่างน้ำมันหน่อยมันรวด
ครับผม
ล่างที่มอง มันเคยเป็นนะเคยรวด
ครับ
ถ้ามันแห้งๆมันจะเอาเลย <coughs> เมื่อเช้าเนี่ยเอาน้ำบอกจะหาขึ้นเลย <laughs> ทั้งนอกกับพ่อทั้งนอก
เดี๋ยวนี้เอาแบบ
อยากให้หมู่บวช ปีนี้มันสิมีจักคนมาเนี่ยมันสิมีสามคนมา นั่นเดี๋ยวนาคตัวนึงมาเข้าโดนมาที่หันเข้าทาหมู่นะ
ครับ
เข้าทาหมู่ตะกันเฮาว่าซั่นว่าเพิ่นละเข้าพรรษาจังบวชเลย มันอยู่ได้ 2-3 เดือนเลยเด้ มาที่เดือนใดเหรอ โดนมาเด้ มาได้ต้นปีเองตัว บักน้องชายลาบักบันไฟปลามันเอามาฝาก
อ๋อครับ
บักนาย
ครับ
นาคนี่ที่อยู่ทางไหนบ่นี่บ้านเพิ่นก็สิมันอยู่ทางใต้บ่ เรียกว่ามันคือแขกมันก็จะ
ครับผม
อยู่ปทุม ปทุมก็สิมันแขกปทุมนี่ล่ะ
ช่วยกันนะตาช่วยกันทุกอย่าง ขออะไรก็
แม่นไผนั่งอยู่นี่
อันของไอ้ตาต้มต้องบอก
ครับ
โอ้อันนี้มาว่านนี่บ่
ว่างๆครับ
ว่ามันผู้แววมันคือสิผู้น้อยแต่ตอนนี้
เป็นกำลังมากครับ
ไข่
มันก็คือผู้แววเนาะเดี๋ยวเบิ่ง
ไข่
โอ้ย มันหม่นมาใส่มาพ้อกันวะ เอามันเป็นอีแนวมันนี่เนาะ
อยู่อำเภอหนองฮีคุณ
มันสิมาเองมันนี่ มันสิมาพ้อกันเนี่ยม่วนมาคือคุณจีซ้อน
วันนี้อยู่อำเภอหนองฮี
น้องฮี่ใส่
หนองฮีอัน เลยเฮ็ดเท่าพุ่นครับทางพนมไพรพุ่นนะ
โอ้
ไปทำงานอยู่ศาล ทำงานอยู่ศาล
เอ
นครพนมเดียวนี่
ออยู่นคร
ครับแต่ก่อนอยู่มุกขนาดแต่ก่อนอยู่มุกแต่ก็ยังอยู่นครพนม
ว่าเขาบวชว่าชิกเสียจังไดล่ะฮะเนี่ย ว่าชิกก็สร้างเนาะนะ เอาผู้ใหม่เฉยนะเฮา มือดอกผู้ชาย ห่วยว่าให้ดีใจได้ไหมล่ะเนาะ แบบนี้ว่าอยากบวชดินี่เนาะ สบายไปบ่มีแม่นบ่ท่า นี่ไป มีแล้วไป
มีแฟนไปมีเมียไหมยังครับอ๋อยัง
ยัง ให้เกิดก่อนเนี่ยครับ
อยู่
โอ้ ตุ๊กตักอะไรยักปีล่ะ
ผม35ครับ35ปีครับ
นี่หยังวะ โดนมันนี่วะ
ครับ
ห่วย บ้า ตะกี้ก็แขนอู้ขวยอยู่นำมันนี่เลย
ครับ
ห่วย
มาบวชเนี่ยอยู่น้ำมันพอองค์สองเทื่อ
วันนี้เท่านึงให้สอง
สองเดือนนี้สองเท่า
ที่เที่ยหนึ่งครับ
เดือน
เท่านึงเด้มาบวชเท่านึงซะ
ยังไม่เลิกแล้ว เอาต่อมา
ใช้อีแววเลย
นั่นแหละเพิ่นไปเอา
วันนี้บ่
กับเขาที่
ได้ยักปีละเกษียณแล้วนี่เนาะ
โอ้ยเกษียณแล้วพอเกษียณ ที่ไกลก่อน
ปีก่อนนี่บ่ เป็นน้องยายมันบ่
โอ้ยก็น้องหลาครับ
น้องสาวหลาดิเนาะ
น้องสาวหลาครับ
ลืมนะมันบ่มาวัดจักเที่ย บอกให้มันเข้าวัดเนี่ย
ก็บอกให้ ท่านอยู่ผู้เดียววัด
โอ้ยก็บุญเขาเหรอวะ งานอยู่ผู้เดียวก็มาอยู่วัดซ้ำนี่ คนเฮานี่ กันคนมีบุญเนี่ยมันแฮงดีนี่อยู่ผู้เดียว แฮงมีโอกาสนะ ไพศาลนี่ติกรรมตัดรอดเนาะไพศาลเนาะ ไปว่าได้ได้บัด กรรมตัดรอน เฮ็ดอีหยังแล้วมา กรรมเขานำเอา ตัดรอน กรรม น้ำบีบน้ำคั้น กรรมอุปถัมภ์คำชู โอ้ แกงผักขี้เหล็กตัวนี้เมื่อวานนี่เห็นยอดมันรั่วๆอยู่
ตัวสุดท้าย
ทุกปีแล้วก็กรรมบีบคั้น จะทำแล้วก็กรรม น้ำ สนับสนุน ทำคำชั่ว ผู้ได้เลี้ยงย้ายมันไผล่ะเหรอ บอกกัน
ไหนก่อนลุงพ่อ
มันมาเทียไป ฮะ
อันไหนก่อนลุงพ่อ
มันมาเทียไปแบบอยู่ประเทศนั้น
บ่เดี๋ยวคำมาบ่ได้ครับ มันค่าโควิดอยู่มาบ่ได้
บางนี่เลี้ยงย้ายเนาะ กับเมีย ไปแล้วว่าเห็นมาเทียมันไปเอาเมียอีกหรือ ฮะ มันบ่ได้เอาเมียอีกวะ
บ่ครับ
อยู่บ้านเขาไปเอาเมียอีกแล้วบอกกันเนาะ เจ๊กเจียวไปยังกระรอเมียก็ได้โอ้ ไอ้เพราะว่ามันกินได้ กินบ่ได้กินหนังบ่ได้นั่งกระดูกแขนคอ มันผู้ลาว่า นี่ยังไง
ปลาหมึกครับปลาหมึกกับปลาเกี่ยว
คนมุสปาน้อย เป็นตาย่านมาเราแดงกิ้วคืนเจ้า ปีละกรรมกรรมบีบคั้น อ๋อ
มันปลาแดกดิบ มันปลาแดกดิบ
ยังบ่สูบไปเลย
ไม่หยัง
ต้องว่าภูเขาที่เห็นปลาเข็งคือมันสุกมันดิบใช่ไหม
เอามาเบิ่งครับ
ดิบเนาะ ดิบเอาของขั้วไปอู้เขากัน
เอาไว้หันละ มันดิบเอาไว้เขาจะไปเฮ็ดสุก
ดี
ดิบดิบดิบนะ
โอเค
ต้องเอาไปครัวก่อน
ครับ
เลมอนเลมอน เอา ปลาแดกนั่นเอง
เอาไปปิ้งเอาปลาแดกไปปิ้ง
นั่นแหละ
ปลาแดกดิบ
นั่นแหละถูกต้องไปเลยครับผม
ว่าให้มันชัดเจน
เอาขึ้นมาขึ้นเนี่ยเหรอปุ๊บ
เอากระปุกขึ้นมาแล้วของเขาเจ้า เจ้ากับพ่ออยู่อยู่ตัวพญาสัน
ได้บ่ต้อง
กับพ่ออยู่อยู่แม่นบ่
พ่ออยู่เลยนะ
ก็แก๊กกินข้าวแซ่บบ่
ก็พ่อกินอยู่ต้องพ่อ
อยู่ไปนี่ละ ภาวนาอยู่สิลืม เบิ่งทุกข์นี่แหละทุกข์เกิดเป็นทุกข์ เบิ่งคักๆ เบิ่งแหละมันพ้นทุกข์ได้ อย่าสิมีถึงจะเอาทุกข์มาเติมเจ้าของเลย ว่าเป็นแนวนั้นเป็นแนวนี้มันโชคดีตัว คันบ่เป็นบ่รู้จักเด้ ได้ย้อนเจ็บย้อนไข้ย้อนป่วย
สวัสดีครับ
ผู้บ่าวเด้นี่ผู้บ่าวเด้นี่ นี่